คดีคุณทักษิณ พยานหลักฐานไม่พออัยการฟ้องทำไม นะครับพยานหลักฐานอ่อนอัยการไม่รู้เหรอ นะครับคดีสำคัญ ทำไมอัยการ ไม่ตรวจสอบให้ดีนะครับ นะพยานโจทก์เอาคนที่มีปัญหากับคุณทักษิณมาเป็นพยานได้อย่างไร นะครับคลิปต้นฉบับทำไมไม่มี ทำไมมีแต่คลิปตัดต่อ นะครับนะ นะคนก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทั้งตำรวจทั้งอัยการทำคดียังไงนะครับนะครับก็นะครับแล้วก็ นะข้อความต่างๆที่คุณทักษิณพูดไม่ชัดเจนแล้วไปฟ้องเขาทำไม นะครับบางคนถึงขนาดบอกเอ๊ะ ไปกลั่นแกล้งเขาหรือเปล่าไปขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าอัยการคงไม่ได้อะไร นะครับนะมาขนาดนั้น นะครับนะก็ก็เลยมีคำถามเยอะแยะ นะครับก็อันดับแรกก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยอัยการเวลาเขาจะออกคำสั่งฟ้องเขาดูว่ามีมูล อพอฟ้องได้หรือไม่นะครับถ้าดูแล้วพอมีมูลก็ฟ้องเลยมีพยานหลักฐานพอจะฟ้องได้ก็ฟ้อง นะครับนี่ปัจจุบันนะเพราะอัยการไม่ใช่ศาล ถ้าเกิดอัยการทำตัวเป็นศาลสั่งไม่ฟ้องหมดนะครับศาลก็จะไม่มีงานทำอันนี้ก็แนวคิดของอของอัยการในปัจจุบันก็คือว่าถ้ามีพยานหลักฐานพอฟ้องก็ฟ้อง แต่เร็วๆนี้ กำลังจะมีการแก้กฎหมายนะฮะเสนอโดยนายรังสิมันต์โรมและคณะ นะครับเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสามทับหนึ่ง เรื่องการสั่งฟ้องของอัยการนะครับว่า จะต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอที่เชื่อว่าศาลจะมีคำพิพากษาว่าผู้ต้องหากระทำความผิด ก็คือพูดง่ายๆจะต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนชัดแจ้งว่า นะผู้ต้องหากระทำความผิดจนอ่าจนพยานหลักฐานจนแน่ใจว่าผู้ต้องหาต้องโดนอ่าโดนอ่าเป็นผู้กระทำความผิดแน่นอนถึงฟ้องถ้าหลักฐานไม่พอที่จะเอาผิดหรือหรือลงโทษจำเลยอ่าผู้ต้องหาได้เนี่ย ก็ไม่ควรสั่งฟ้องผู้ต้องหา นะครับอยู่ในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสามทับหนึ่ง นะมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสามทับหนึ่ง กำลังคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยขอแก้อยู่ นะครับนะนะครับนะ นะนะครับเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นกฎหมายที่คุ้มครอง อ่าผู้ต้องหา ครับบางทีเนี่ยพยานหลักฐานก็ไม่ชัดพยานหลักฐานก็ไม่พอ ก็ไปฟ้องเขา นะครับหลักฐานไม่พอหลักฐานไม่ชัดไปฟ้องเขา นะครับสิ่งเหล่านี้ นะครับนะฮะก็ นะครับควรที่จะได้มีการแก้ไขกฎหมายนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับนะฮะเข้าใจนะฮะ นะครับอันนี้ก็กำลังจะแก้กฎหมาย นะครับแล้วก็คดีนี้ที่ศาลยกฟ้องคดีคุณทักษิณเนี่ยปรากฏว่าคลิปเต็มก็ไม่มีดูจากข่าวนะ นะครับคลิปเต็ม นะครับนะมีแต่คลิปตัดต่อ นะครับนะแล้วมันก็เลยทำให้เกิดคำถามว่าเอ๊ะ แล้วก็อะไรเนี่ยเขาบอกอะอืมอ่านะครับถึงแม้จะฟังคลิปตัดต่อแต่มันก็มีปัญหาเรื่อง เป็นไงคลิปเต็มอีกนะครับเนี่ยนะ นะครับคลิปเต็มไปอยู่ไหนยังไงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาเรื่องพยานหลักฐานที่มันไม่ไม่สมบูรณ์ เข้าใจไหมฮะ อืมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับว่าทำไมมันถึงไม่มีคลิปเต็มมีแต่คลิปตัดต่อนะครับเนี่ยนะครับนะครับเดี๋ยวดูสักครู่นะ อ่านะครับ อืม นะครับมันก็เลยเป็นว่าเอ๊ะเรามีหน้าที่จะพิสูจน์ให้สิ้นสงสัย นะครับอ่านะมันก็ยังมีความสงสัยอีก นะครับเกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐานเรื่องเรื่องคลิปเต็มคลิปตัดต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับนะนะอันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับ และต่อมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความชัดเจน นะคำพูดที่คุณทักษิณพูดว่าใช้คำพูดว่าเขา นะครับใช้คำพูดว่าองคมนตรีใช้คำพูดว่าทหารใช้คำพูดว่า Palace Circle หมายถึงคนในวัง ก็ยังไม่ได้หมายถึงสถาบัน นะก็คือคำพูดก็ยังไม่ชัดเจน นะครับนะคำพูดก็ไม่ชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะฟังว่าเป็นการหมิ่นสถาบันมันต้องชัด นะครับศาลบอกมันต้องระบุชัดเลยหมายถึงสถาบันมันมันยังไม่ชัดนะครับนะคำพูดก็ไม่ชัดแต่ไปฟ้องเขา นะครับนะแล้วก็ พยานด้านภาษาที่มาแปลก็ปากเดียว นะครับแล้วก็ดันไปเป็น กับพยานบุคคลภายนอกที่อ้างมาก็เป็นพวกที่ชุมนุมขับไล่ทางการเมือง นะครับเป็นคู่กรณีกับคุณทักษิณคือไปไปเอาคนที่มีเรื่องมีปัญหา อ่านะทะเลาะเบาะแว้งไม่พอใจคุณทักษิณมาเป็นพยานมันก็เลย ไม่ใช่ มันมีความสงสัยเรื่องความเป็นกลางนะครับนะและต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังเพราะเคยมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนนะครับคือแทนที่จะเอาพยานที่มันแบบเป็นกลางดันไปเอาพยานที่มัน นะครับเคยเข้าร่วมชุมนุมขับไล่ทางการเมืองมา คือเอาคู่กรณีมาเป็นพยานมันก็มันก็ฟังอะไรไม่ได้ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ ทราบนะครับเข้าใจนะอืมนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับเดี๋ยวผมรอดูนะครับว่า เอ่อนะครับเอ่อ อืมนะครับมันก็เลยมีปัญหานะครับนะเรื่องคลิปเรื่องอะไรต่างๆนี่ก็อืม นะครับเนี่ยเพราะคลิปของกลางไม่อาจยืนยันได้ว่าเป็นต้นฉบับนะครับ ไม่สามารถนำสืบบุคคลที่นำคลิปมาลงเผยแพร่ใน คอมพิวเตอร์ได้อ่า อืม นะครับพบว่าบุคคลที่นำมาเผยแพร่ซึ่งเป็นคนที่ได้รับฟังคลิปวิดีโอตั้งแต่แรกล้วนเข้าใจตรงกันว่าจำเลยให้สัมภาษณ์ โจมตีการยึดอำนาจและรัฐประหาร นะครับเขาบอกว่าคนที่ เอามาเผยแพร่เนี่ย นะครับนะเข้าใจตรงกันว่าคลิปของคุณทักษิณเป็นเรื่องการโจมตีการยึดอำนาจรัฐประหาร พาดพิงถึงนายสุเทพกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่องคมนตรี นะครับไม่ได้มีใครเข้าใจว่าหมายถึงสถาบันแต่อย่างใดนะครับก็คือไม่ได้หมายถึงว่าสถาบันอยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร พยานหลักฐานที่นำสืบมาก็น้ำหนักไม่เพียงพอ นะครับอืมนะครับไม่เพียงพอนะฮะคนทั่วไปก็ไม่มีใครเข้าใจ ว่าหมายถึงสถาบันก็นำสืบมาก็ไม่ลงโทษไม่ได้ ในความผิดฐานหมิ่นสถาบัน นะครับส่วนเรื่องอาการแสดงความอาฆาตมาตร้าย นะครับก็ไม่มีพยานหลักฐานใดมาสืบนะครับจึงรับฟังไม่ได้ นะครับอืมนะครับเมื่อการกระทำของ จำเลยคือนายทักษิณไม่ผิด ฐานหมิ่นสถาบันเพราะนั้นพอเอาข้อมูลดังกล่าวเข้าระบบคอมพิวเตอร์มันก็ไม่ผิดไม่ผิดเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายความมั่นคง นะครับพยานหลักฐานก็รับฟังไม่ได้ นะครับก็ไม่มีความผิดตามพรบคอมอีกนะครับพรบคอมก็ไม่ผิดนะครับหมิ่นสถาบันก็ไม่ผิดก็ยกฟ้อง พยานก็ไม่เป็นกลาง นะครับพยานก็ไม่เป็นกลาง นะครับพยานก็ไม่เป็นกลางคลิปต้นฉบับก็ไม่มีนะครับดูจากเนี่ยนะ นะครับไม่รู้อะไรยังไงกันคนที่ดูคลิปคนที่เอามาเผยแพร่ ก็เข้าใจว่าเป็นการพูดถึงการรัฐประหารพูดถึงคุณสุเทพพูดถึงนายทหารท่านผู้ใหญ่องคมนตรีไม่ได้พูดถึงสถาบัน เอ่อไม่มีใครเข้าใจว่าพาดพิง ไปถึงสถาบัน นะครับก็คือก็คือคลิปก็ไม่ชัดเจน ข้อความในการที่กล่าวหาคุณทักษิณหมิ่นสถาบันก็ ก็เป็นไง ก็ไม่ชัด นะครับนะแล้วก็อะไรพยานก็ไม่เป็นกลาง <laughs> แล้วฟ้องมาได้ยังไงหลายๆคนก็ถามเอ๊ะทั้งตำรวจทั้งอัยการฟ้องมาได้ไงพยานก็ไม่เป็นกลางคลิปต้นฉบับก็ไม่มีนะครับที่ดูจากจากเนี่ยนะ อืม นะครับคนฟังคลิปแล้วก็เข้าใจว่าหมายถึงการโจมตีการรัฐประหาร ไม่ได้โจมตีสถาบัน นะครับข้อความ ข้อความก็ไม่ชัดพยานก็ไม่เป็นกลางคลิปต้นฉบับก็ไม่มี มีแต่คลิปตัดต่ออ่านะครับ นะ นะครับอะไรอะไรมันก็ไม่ชัดไปหมดเลย นะอาฆาตมาตร้ายสถาบันก็ไม่มีหลักฐานแต่ฟ้องมานะครับผิดพรบคอมก็ในเมื่อไม่ได้หมิ่นมันก็ไม่ผิดพรบคอมก็เป็นเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทนะครับนะครับเพราะนั้นก็สรุปแล้วก็ไม่มีความผิด นะ คุณทักษิณก็ถูกฟ้องฟรีไป นะครับก็สู้คดีไปนะกว่าจะ อะไรยังไงกันอืมนะฮะ อืม นะครับคดีนี้ก็คลิปต้นฉบับ นะฉบับเต็มก็เป็นไงไม่มีคลิปมา เราก็ไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงกัน นะครับนะนะฮะ นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาเอาปากกามาดิ นะครับนะ นะครับ นะมันก็มีปัญหาไปทุกอย่างเอางั้นแล้วกัน เราก็ไม่รู้จะฟ้องทำไมกันนะว่ากันไปนะ นะ นะครับเราไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงนะ อืมนะครับก็ว่ากันไปครับ นะพยานหลักฐานต่างๆนี่ก็ดูแล้วก็ เออไม่รู้จะพลาดยังไงนะครับอืม คำพูดของคุณทักษิณก็ไม่ได้แน่ชัดไม่ได้ระบุ นะครับว่าเป็น สถาบันนะครับก็สรุปแล้วก็อะไรๆมันก็ไม่ชัดเจนหมดเลย นะต้นฉบับคลิปก็ไม่มีมีแต่คลิปตัดต่อคนดูคลิปก็ไม่มีใครเข้าใจว่าหมิ่นสถาบันเข้าใจว่าอ่านะครับโจมตีต่อต้านการรัฐประหารนะครับอืมนะฮะ เพราะฉะนั้นอะไรๆมันก็มีข้อสงสัยไปหมดนะคนก็เลยสงสัยว่าและอัยการจะไปฟ้องคุณทักษิณทำไม ในเมื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นไง นะครับมันมีความสงสัยไปหมดเลยนะครับอ่านะฮะมันมีความสงสัยไปหมดเลยนะครับ นะฮะนะครับนะโอเคนะครับสัญญงสัญญาณเป็นไงครับ อ่านะครับชัดเจนกันนะครับ นะครับชัดไหมอ่านะฮะ อืมนะครับนะทำหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันอ๋อพอดีเซ็นเอกสารให้ลูกน้อง นะครับเราเป็นหัวหน้าสำนักงานก็ต้องเซ็นตรวจคดีตรวจฟ้องตรวจอะไรต่าง นะครับเนี่ยบางคนก็ถามว่าคุณทักษิณโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบแต่ผมคิดว่าไม่ถึงขนาดนั้น นะครับไม่ถึงขนาดกลั่นแกล้งหรอกนะครับก็คงจะไปว่าการฟ้องร้องที่มันอาจจะไม่มีความพร้อมหรือเปล่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอไหม คือโดยทั่วไปเนี่ยโดยหลักเนี่ยถ้าเกิดพยานหลักฐานเนี่ยดูแล้วมันไม่เพียงพอก็ไม่ควรฟ้องนะ นะครับไม่ว่าคดีอะไรนะครับเพราะว่านะครับเร็วๆนี้นะครับ นะครับเขาก็จะมีการแก้กฎหมายที่เรียกว่าร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมวิอาญานำเสนอโดยรังสิมันต์โรม นะครับเขาจะมีการแก้กฎหมายในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสามทับหนึ่ง เรื่องการสั่งฟ้องคดี นะครับว่าอัยการจะออกคำสั่งฟ้องคดีต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอที่เชื่อว่าศาลจะมีคำพิพากษาว่าผู้ต้องหากระทำความผิดก็หมายความว่าพยานหลักฐานมันต้องชัดเจนเลยว่าเขาก็ทำความผิด นะทุกวันนี้เวลาอัยการฟ้องว่ามีหลักฐานพอฟ้อง นะครับหลักฐานเพียงพอที่จะฟ้องแล้วก็ฟ้องไปแล้วก็ให้ศาลมีหน้าที่ตัดสินก็คือพูดง่ายฟ้องไปก่อน แล้วก็ไปสู้กันในชั้นศาลนะครับทุกวันนี้ นะหลักฐานพอฟ้องก็ฟ้องไป นะครับแล้วก็ให้จำเลยให้ผู้ต้องหาไปสู้กันในชั้นศาลทุกวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือนกับคดีคุณทักษิณเนี่ยมีหลักฐานพอฟ้องก็ฟ้อง นะคุณทักษิณก็ไปสู้กันในชั้นศาล คราวนี้โชคดีคุณทักษิณแกเป็นเศรษฐีแกเป็นคนรวยแกก็มีเงินจ้างทนายมีอะไรต่างๆนะครับในการต่อสู้คดีถ้าเกิดเป็นประชาชนทั่วไป นะหลักฐานพอฟ้องแต่ดูแล้วยังไม่ชัดเจนก็ฟ้องไป ประชาชนก็ไปขึ้นศาลไปก็ อาจจะท้อใจไม่มีตังก็ต้องรับสารภาพก็ติดคุกฟรีหรือเปล่า นะครับนะนะฮะเข้าใจนะอันนี้ก็ให้ความรู้ทางกฎหมายกัน นะครับพี่น้องประชาชนจะได้รู้นะครับว่าอาการฟ้องคดีของอัยการแค่หลักฐานพอฟ้องก็ฟ้องได้แล้ว นะพอหลักฐานพอมีมูลว่าจำเลยน่าจะได้กระทำความผิดก็ก็ฟ้องไปปัจจุบันนี้ นะครับแล้วก็ให้จำเลยก็ไปสู้ชั้นศาลสังเกตเวลาอัยการสั่งฟ้องว่าหลักฐานพอฟ้องผมฟ้องคุณไปสู้ในชั้นศาล นะครับถ้าคนจนก็ลำบากคนรวยแบบคุณทักษิณไม่เป็นไร นะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ถือว่าคุณทักษิณก็ไม่มีความผิด นะครับก็ยกฟ้องไปแล้ว นะก็ไปเป็นหน้าที่ของอัยการสูงสุดว่าจะอุทธรณ์ฎีกาหรือเปล่า นะครับก็ต้องไปดูต่อไปว่าจะ มีการอุทธรณ์ฎีกาหรือไม่อย่างไร นะครับเราก็ไม่รู้นะครับอาจจะจบแค่นี้ก็ได้ อัยการสูงสุดมาดูแล้วก็ก็อุทธรณ์ต่อไปก็แพ้ก็จบคุณทักษิณก็ไปไงหลุดคดีเลยนะครับเพราะว่าการจะอุทธรณ์ฎีกามันอยู่ในอำนาจ นะครับอยู่ในอำนาจของอัยการสูงสุดคดีนี้ นะครับอืมเข้าใจนะ อืมพี่น้องคิดยังไงอ่ะ นะครับนี่คือเป็นสรุปผลคำพิพากษา นะครับคดีนายทักษิณนะครับศาลอาญาอ่านวันนี้ นะครับนะข้อหาก็คือ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็พรบคอมสองนะครับนะ สิ่งที่ตามมาก็คือในเมื่อศาลยกฟ้อง นะครับเคยห้ามคุณทักษิณเดินทางออกนอก เว้นแต่ได้รับอนุญาตศาลก็อาจจะต้องมีการยื่นคำร้องขอเพิกถอนคำสั่งหรือเปล่า คือคุณทักษิณก็สามารถเดินทางออกนอกไปได้ นะครับนะก็เดินทางไปก็อย่าลืมกลับประเทศด้วยนะคุณทักษิณนะ นะครับคดีนี้ก็ยินดีกับคุณทักษิณด้วยรอดคดีแสดงว่าเขาไม่ได้ทำผิด นะครับอืมนะครับนะแสดงว่าเขาไม่ได้ทำผิดอ่าคดีนี้ก็อยู่ในความสนใจของพี่น้องอ่าประชาชนนะครับพี่น้องครับอ่านะฮะ อ่าสวัสดีคุณหลิวสมาคมคนข่าวนะครับสวัสดีครับอ่าคดีชั้นสิบสี่ก็น่าจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ คดีชั้นสิบสี่พยานหลักฐานก็แน่นนะเห็นได้ข่าวนะก็มีความเห็นของแพทยสภามีความเห็นของหมออะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับทราบกันนะฮะอืม นะฮะหลายๆเรื่องหลายๆราวก็เกิดขึ้นในสังคมอะไรเยอะคดีชั้นสิบสี่ป่วยจริงป่วยทิพย์อันนั้นคุณถึงคุณทักษิณมีมีความผิดและศาลจำคุกและหนีไปต่างประเทศกลับมาได้รับการลดโทษแต่ปรากฏว่าคุณทักษิณไม่ได้นอนเรือนจำเลยไปนอนโรงพยาบาลอันนั้นก็ไม่รู้ว่าคุณทักษิณจะรอดไหมหลายๆคนก็บอกว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองยังรอด แล้วชั้นสิบสี่จะไม่รอดหรือนะนะครับหลายๆคนก็มองว่าก็น่าจะรอดอีกเราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะยังไงไงก็รอศาลตัดสินแล้วกัน นะ